สวัสดีครับ พบกับผม devtai ดอท คอม นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองแล้วนะครับ สอนทำระบบเอกสารออนไลน์นะครับผม คลิปนี้ผมจะสอนการสร้างฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็สร้างตารางของแผนกนะครับ เพื่อจะจัดการแผนกเพิ่มลบแก้ไขนะครับ มาอยู่ที่หน้าโค้ดของเรานะครับ ชื่อว่าไฟล์ Document นะครับ จะเห็นฐานข้อมูลที่ชื่อว่า doc underscore db ที่ผมได้สอนทำไปตั้งแต่ อี พี ที่แล้วนะครับ เรามาอยู่ที่ฐานข้อมูลของเรานะครับ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็ localhost ที่เป็น php myadmin ของเรานะครับ ผมจะใช้เป็นเวอร์ชัน เจ็ดจุดสองจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ php เจ็ด นะครับผม รองรับ mysqli นะครับ ตัวนี้ โอเคครับ เราจะมาสร้างฐานข้อมูลของเรานะครับ ก้อน Database นะครับ ไปที่เมนูที่ชื่อว่า new นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับ ให้ตั้งชื่อก้อน Database ของเรานะครับ โอเค ถ้าใครไม่อยากพิมพ์ให้ไปก๊อปมานะครับ มาก๊อปตั้งที่ไฟล์ connect เราเลยนะครับ เราสามารถก๊อปมาเลยนะครับ แล้วก็มาวางเป็น doc underscore db นะครับผม แล้วก็เลือกเป็น ยู ที เอฟ แปด general ซี ไอ นะครับ โอเคครับ ถ้าได้แบบนี้แล้วให้เรากดสร้างไปเลยนะครับ พอสร้าง Database มาแบบนี้ มันจะบอกว่าให้สร้างตารางฐานข้อมูลนะครับผม โอเค ผมจะสร้างตารางแรกนะครับ เป็น ที บี แอล Department นะครับผม ที บี แอล Department นะครับ เป็นตารางจัดการแผนกนะครับผม คอลัมน์นะครับ หรือ field นะครับ เป็นสองนะครับผม จะเก็บแค่ primary key นะครับ ไอ ดี กับชื่อของแผนกนั่นเองนะครับผม เพื่อเอาไว้จะไปสำหรับในการทำสมัครสมาชิกนะครับ หรือว่าทำจัดการข้อมูลสมาชิกนะครับ กด go เข้าไปนะครับผม อันดับแรกนะครับ ให้สร้างชื่อว่า d underscore id นะครับผม ให้เลือกเป็น int นะครับ แล้วก็จะเห็นคำว่า เอ ไอ นะครับ auto primary key นะครับผม ให้เราเลือก auto ไปนะครับผม แล้วก็คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ให้มันก็ได้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมหาคอมเมนต์ก่อนนะครับ คอมเมนต์ให้มันนะครับ เป็น พี เค นะครับ ก็คือตัวหลักนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับ ให้เป็น d underscore name นะครับผม D underscore name นะครับ จะเก็บชื่อของแผนกนะครับ ว่าแผนกการเงินแผนกสารสนเทศ แผนกบัญชี แผนกบริหาร อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ให้เก็บเป็นวาชานะครับ value มันก็เป็น หนึ่งร้อย นะครับ เอาสัก หนึ่งร้อย ก็พอครับผม แล้วก็ทำคอมเมนต์ก็ได้ครับ กันลืมนะครับ ว่าเป็นชื่อแผนกนะครับ ชื่อแผนกนะครับ พอเราสร้างเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเซฟไปเลยนะครับ ไปที่เซฟนะครับผม โอเคครับ เราจะเห็นตาราง ที บี แอล Department เข้ามาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เรามาที่ Structure นะครับ มาดูโครงสร้างมันครับ ว่าเราทำถูกไหมนะครับ d underscore id นะครับ เก็บเป็น auto primary key นะครับ แล้วก็ d name เก็บเป็นชื่อของแผนกนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะบอกว่าเป็น auto นะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็จะสอนการสร้างตารางฐานข้อมูลเพียงง่ายๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม คลิปต่อไปก็มาเริ่มทำระบบกันเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ